วิธีที่เร็วที่สุดมันจะคิดอะไรมันจะรู้สึกอะไรปัดออกทันทีเลยไม่ต้องไปพิจารณายากปัดออกปั๊บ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 ทันทีเลย ฝึกอย่างนี้ มันจะนึกอะไรมันจะคิดอะไรเกิดมานี่รีบปัดออกทันทีเลยรู้สึกปั๊บปัดปั๊บปั๊บปั๊บมันเป็นแค่จิตมันไม่ใช่เรา ปัดพับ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 ไปสเพสังขาราอนิจจาสเพธัมมาอนัตตาติมันจะเป็นเรื่องดีก็ตามไม่เอากับมันมันจะเป็นเรื่องร้ายก็ตามไม่เอากับมันอะตัมมยตา อะตัมมยตาเป็นเพชรเม็ดสุดท้ายของพระไตรปิฎกเราพิจารณาอะไรมามากมายแล้วจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆมาพิจารณามาแล้วสำหรับเราที่เป็นนักปฏิบัติทำมาอยู่ทุกวันนะ ไม่ต้องไปค้นหามันยากหรอกปัดลงหลักอนิจจังทุกขังอนัตตานะมันดับหมดเอานี้อนิจจังทุกขังอนัตตานะ มันรู้แก่ใจแล้วกายก็ไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงกายเป็นทุกข์จิตเป็นทุกข์กายเป็นอนัตตาจิตเป็นอนัตตาไม่ใช่คน มันเป็นสภาวะธรรมที่ปรากฏขึ้นแล้วมันดับไป จะช้าหรือเร็วมันก็ต้องดับไป ถ้านี่มาจับอยู่ที่ความรู้สึกเนี่ยมันจะคิดอะไรขึ้นมาปับปัดเลยปัดออกเลย มันจะคิดอดีตมันก็ปัดออกเลยมันเป็นเรื่องของไม่ใส่ใจมันจะคิดเรื่องอนาคตก็ปัดออกเลยไม่ใส่ใจมันจะรู้สึกในปัจจุบันก็ปัดพับพับพับไม่ปล่อยโอกาสให้ตัณหาคือสมมติทำงานไม่ปล่อย ไม่ปล่อย ถ้าเรามายั้งรออยู่ตรงนั้นนะสติปัญญาไม่ทันนะ มันไหลไปตามอาการไหลไปตามอารมณ์พอจะมารู้ตัวอีกทีเนี่ยมันเสวยอารมณ์แล้วทีนี้ไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นในจิตของเราเนี่ยปัดออกปั๊บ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 เลยปัดทิ้งเลยพอรู้จะแล้วว่ามันไม่เที่ยงอารมณ์ความรู้สึกมันไม่เที่ยงรู้อยู่แล้วคราวนี้พอพอเราไม่ใส่ใจนะพอเราไม่ไปยึดถือมาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นสักแต่ว่านะมาสักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าร่างกายไม่ใช่เรา ไอ้ที่รู้ทันนั่นคือสติปัญญานะเรียกว่าให้โอกาสสติปัญญาทำงานทุกขณะของจิตจะเรียกว่าปฏิจจนิโรธะไม่เป็นปฏิจจสมุปปาทบาทปฏิจจสมุปปาทบาทมันคือวงกลมคือวงจรของการเกิดดับ ถ้าจิตไหลไปต้องเกิดต้องดับตามแน่คราวนี้วงจรนั้นไม่ไปไม่ไป หรือพูดอย่างนี้ว่า ไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นจะเป็นเรื่องดีแค่ไหนก็ตามจะเป็นเรื่องร้ายแค่ไหนก็ตามจะเป็นเรื่องสุขอย่างไรก็ตามจะเป็นเรื่องทุกข์อย่างไรก็ตามไม่เฉยๆอยู่ก็ไม่เอากู ไม่เอากับมึงกูไม่เอามันจบเลยคราวนี้ทำให้ตลอดไปเนี่ย ทุกขณะของจิตเมื่อพิจารณาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลงไปที่ดับนะคือ ดับคือดับก็เพราะจิตมันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปค้นยากปัดลงอนิจจังทุกขังอนัตตามันแต่ว่าไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้น เรียกว่าทำความรู้แก่ใจว่าเพราะมันเป็นจิตนั่นแหละมันได้เป็นอย่างนั้นเพราะมันเป็นร่างกายนี่แหละมันถึงแก่ถึงเจ็บถึงไข้ถึงตายเป็นอย่างนั้นจะรู้สึกท่วนทั่วในร่างกายก็ไม่ยึดถือว่าเป็นเรามันจะรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งรวบความรู้สึกอะไรต่างๆมันก็ไม่ใช่เรามันเป็นแค่จิตเท่านั้นเองก็จิตมันเป็นอย่างนั้นปัดเลยทันทีเลยมันจะรู้สึกอะไรขึ้นมามันจะคิดเรื่องอะไรขึ้นมานี่เป็นแค่จิตเป็นแค่จิตก็มันเป็นจิตมันถึงเป็นอย่างนั้นไม่เอากับมันอะไรก็แล้วกันเรียกว่าบวกก็ไม่บวกลบก็ไม่ลบอตัมมยตาไม่บวกไม่ลบกับอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นภายนอกไม่ว่าจะเป็นภายในจากที่เป็นสังขตธรรมคือการหมุนไปสู่อนิจจังทุกขังอนัตตานะมันหยุดเรียกว่าอสังขตธรรมหยุดการปรุงแต่งทางร่างกายหยุดการปรุงแต่งทางวาจาหยุดการปรุงแต่งทางใจ มันจะไปไหนเสียเลยก็นิพพานหลุดพ้นมันมีอยู่แค่นี้วิธีที่ไวที่สุดไม่ต้องไปค้นหาอะไรมากมายนะเหมือนอย่างพิจารณาอาการสามสิบสองนะไม่จำเป็นต้องไปค้นถึงสามสิบสองอาการก็ได้อาการใดอาการหนึ่งเส้นผมเส้นหนึ่งอันใดอันหนึ่งหรือหนังกระเบียดนิ้วหนึ่งมันลงสู่ความเป็นธาตุมัด คราวนี้เห็นอันเดียวนะมันเห็นทั้งสามสิบสองอาการเห็นภายนอกก็เหมือนกันภายนอกมันเกิดดับได้แล้วทำไมจิตใจจะเกิดดับไม่ได้ สิ่งภายนอกมันเกิดดับได้แล้วทำไมร่างกายจะเกิดดับไม่ได้ก็มันเป็นกฎธรรมชาติการมาเกิดครั้งนี้เป็นการมาเกิดเพื่อจะเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อยึดถือครองเอาเพราะใครต่อใครก็เอาไปไม่ได้สุดท้ายมันก็เป็นของโลกดำรงสติปัญญาของเราให้เข้มแข็งทำความเพียรอย่างต่อเนื่องปฏิจจนิโรธะการดับไม่เหลืออยู่ทุกลมหายใจเข้าออกปฏิจจสมุปบาทมันก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ตัณหาทำงานไม่ได้เพราะไม่มีผู้สมมติเพราะจิตไม่เปิดโอกาสให้ตัณหาคือสมุทัยคือสมมติทำงานเพราะจิตเลือกที่จะใช้สติในการทำงานให้โอกาสของสติทำงานรู้ทันเรียกว่ารู้แก่ใจเราลองทำดูก็ได้เอาวันนี้ทั้งวันเลยจะลองทดสอบในอุบายนี้ไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นนี้จะไม่เอากับมันเด็ดขาดเลยจิตนี่มันจะรู้สึกอะไรขึ้นมาที่จะไม่เอากับมันเลยจะเจริญอตัมมยตาเพชรเม็ดสุดท้ายของพระไตรปิฎกคือการไม่บวกไม่ลบกับอะไรดีก็ไม่ไปตามมันชั่วก็ไม่ไปตามมันสุขก็ไม่ไปตามมันทุกข์ก็ไม่ไปตามมันหยุดอยู่เฉยๆก็ไม่เอากับมันจิตนี้ก็ไม่เอามาเป็นของเราให้มันเป็นจิตเหมือนเดิมนั่นแหละร่างกายก็ไม่ไปยึดมันมันจะเจ็บมันจะไข้เยียวยาไปตามหน้าที่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ตายเสียอตัมมยตาอตัมมยตาเพชรเม็ดสุดท้ายของพระไตรปิฎกคือไม่บวกไม่ลบฮะ เนี่ยถ้าพิจารณาว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นในจิตนี้ทุกความรู้สึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันนะปัดทิ้งให้หมดเลยจิตจิตนี้ก็เป็นสักแต่ว่าจิตไม่ใช่จิตของเราแล้วเราจะรู้สึกสงบเย็นเบา ตื่นรู้นี่ผ่านเราสงบเย็นตื่นรู้เบาเป็นอิสระนี่รู้นี่ก็ไม่ใช่ของเราเป็นหน้าตา ลองทำดูก่อนสักครั้งสักวันนะไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นมันจะคิดอะไรขึ้นมานี่เป็นเรื่องของจิตปัดให้หมดทิ้งให้หมดเพราะว่าทุกความคิดเป็นอนิจจังไม่เที่ยงอนัตตาไม่มีรูปร่างควบคุมไม่ได้ แล้วเราจะรู้สึกดีขึ้นเอาเราผ่อนไป